ด้านนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 116 เซน ด้านนี้ก็จะยาวอยู่ที่ 14 เซน และก็จะบอกคุณสมบัติของขาตั้งตรงนี้ แล้วก็เว็บไซต์ของทาง Phottix ด้านนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ 11 เซนครึ่ง แล้วก็มีตัวโลโก้ของทาง Phottix ด้านนี้ก็เป็นด้านที่มีตัวล็อกนะครับ เปิดฝากล่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเว็บไซต์ของทาง Phottix แล้วก็คำแจ้งเตือนแล้วก็เขียนว่า Make in China อยู่ตรงนี้ ด้านนี้ก็มีแค่โลโก้ของทาง Phottix ก็ดึงตัวปลดล็อกฝากล่องออกมาจากนั้นก็เปิดฝากล่อง ก็จะดึงตัวขาตั้งออกมา ก็จะเจอส่วนหัวก่อน มีตัวป้องกันกระแทกให้ด้วย มีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับ กระเป๋าที่ได้มาเป็นกระเป๋าที่น่าจะไว้ถ่วงน้ำหนักนะครับ เราสามารถที่จะ รูดซิป เอาวัตถุหนักๆใส่ตรงนี้ได้ นะครับ เราถุงน้ำมาใส่หรือเอาก้อนหินมาใส่ เวลาอุปกรณ์ที่เราจะ ใช้ในการยึดกับขาตั้งตัวนี้นะครับ มีซิป2ด้าน เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ก็ได้หรือจะเอาไว้ใช้ถ่วงน้ำหนักนะครับ ก็มี ตัวนี้ไว้เกี่ยว เป็นที่ห้อย ห้อยได้2แบบ แล้วก็รูห้อยแบบนี้ อันนี้มีหัว อะแดปเตอร์มาให้ด้วย1หัว ลักษณะของหัวแปรงก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นทรงการจัดเก็บเวลาเราเดินทางนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3 กิโลนะครับ ขาตั้งตัวนี้ ตรงที่ขาตั้งก็จะมีชื่อยี่ห้อ Phottix ตรงนี้ แล้วก็ชื่อรุ่น Saldo 395 ตรงนี้ เรามาดูส่วนบนของตัวขาตั้งกันก่อน ก่อนที่เราจะถอดมันออกมา เพื่อที่จะปรับตัวมุมองศาตรงนี้ได้ดูส่วนนี้ไปก่อนนะครับ ดูรอบๆ ของเนื้องานของผู้ผลิตเขาผลิตให้ลูกค้ามาเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับตัวหมุนปรับนะครับ มันก็จะมีคำว่า Phottix ทุกตัวเลย ส่วนนี้เป็นส่วนปลายนะครับ มันจะมีด้วยกัน 3 รู แล้วก็ให้เราสวมอะแดปเตอร์ที่แถมมาตรงนี้นะครับ ว่าเราต้องการรูเล็ก ซึ่งเหมาะกับอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ แล้วก็สวมลงไปแล้วก็จะมีที่คั่นไว้ให้ นะครับ เราใส่ด้านนี้ก็มีที่คั่นไว้ให้ ก็แล้วแต่อุปกรณ์เราจะเป็นรูขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับ ใส่ได้ด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะป้องกันไม่ให้เราใส่ลึกเกินไป เพราะว่ามีตัวคั่นไว้ให้อยู่ ด้านนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นส่วนของฐาน เวลาเราจะกางออกขาตัวฐานมันจะแยกออกมาประมาณนี้พร้อมกัน
การกางขาตั้งไฟมันจะมีน็อตล็อกด้วยกัน 2 จุดนะครับ จุดบนจะเป็นการตัวปลดล็อกของการขยายขาตั้งไฟตรงนี้ ครับ ก็เสร็จแล้วก็ล็อก ส่วนตัวล่างนะครับก็จะเป็นช่วยเสริมในการเพิ่มความสูงนะครับของขาตั้งไฟอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถให้ประยุกต์ ให้ขามันสูงขึ้นได้นะครับ โดยการปรับ2ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เพื่อความมั่นคงก็จะปรับประมาณนี้ แล้วก็มีแถมตัวร้อยสายไฟมาให้ด้วย ลักษณะของตัวร้อยสายไฟนะครับ มันก็จะมีตัวนี้สำหรับร้อยสายไฟ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นที่เก็บน็อตหรือประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้ มาดูตัวปรับต่างๆกันครับ ตัวปรับตัวแรกที่อยู่ด้านล่างสุดก็คือ ตัวปรับแค่ความต่ำความสูงนะครับ แค่นั้นเอง ประมาณนี้ ส่วนตัวกลางตรงนี้นะครับ จะปรับทั้งความต่ำความสูงของขาตั้งไฟตัวนี้ แล้วก็มีที่ปรับองศาด้วย แล้วก็ตัวปรับตัวนี้ก็เป็นแค่ยืดของส่วนนี้นะครับ ให้สูงให้ต่ำ ส่วนตัวปรับตัวนี้เราพูดกันแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการจัดการกับการปรับมุมองศากัน อันดับแรกเราก็จะปลดล็อกตัวนี้ก่อน เพื่อดึงตัวนี้ขึ้นมา เราจะเห็นรูร้อยสายกระเป๋าถ่วงน้ำหนักนะครับ อยู่ตรงนี้ จากนั้นก็หันมาที่ตัวเรา เราก็ล็อกไว้ก่อน จากนั้นเราก็ปลดล็อกตัวปรับมุมองศานะครับ คลายน็อตออกแล้วก็ปรับองศาไปตามที่เราต้องการ ผมก็ดึงกลับมาให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดีนะครับ เพราะว่าจะได้ห้อยตัวกระเป๋าถ่วงน้ำหนักตรงนี้ ผมก็ห้อยกระเป๋าถ่วงน้ำหนักเข้าไป ตัวกระเป๋าถ่วงน้ำหนักเขาจะเรียกว่า sandbag นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยนิยมเอาทรายมาใส่กันแล้ว ก็จะนิยมเอาขวดน้ำนี่นะครับ มาใส่แทน มันมีประโยชน์นะครับ ขวดน้ำกระเป๋าถ่วงน้ำหนักเราจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ จะเป็นหินเป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะหาได้ในภูมิภาคที่เราไปใช้ขาตั้งไฟที่ตรงนั้น ผมก็สวมหลอดไฟผมเข้าไปน็อตยึดของอะแดปเตอร์ก็เห็นไหมครับ มันก็จะยึดประมาณนี้ ผมก็จะลองเปลี่ยนเอา softbox มาใส่ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม
All the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.